Ronaldinho. It's gone through. Ronaldo is through the into Cristiano Ronaldo! Easily thwarted without doing any harm. And the finish! Oh, it was a really good strike. Space left. It's Cristiano Ronaldo! How about that? I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball back and front half. They really commit forward with this, you know. And they're at it again! It's double!
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับแพ็ก Featured Player รอบปัจจุบันรอบวันจันทร์นี้นะครับ ก็เป็นคิวของ Fan Choice ซีรีอานั่นเองนะครับผม หลายคนบอกว่าคนนี้ถึงแม้ว่าจะมี Featured Player ออกมาบ่อยแล้วไอคอนก็มีนะฮะ แต่ว่าอยากดูร่างนี้หน่อยครับ เพราะว่าร่างนี้นะฮะ ยืน ซี เอฟ ที่ หนึ่งร้อย นะครับสำหรับ cr7 Cristiano Ronaldo ร่าง Featured Player ล่าสุดร่างนี้นะครับผมปัจจุบันอายุก็ สามสิบห้า ปีแล้วนะฮะส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผมตำแหน่งหลักก็ยังเป็นปีกซ้ายนั่นแหละครับ แต่ว่าร่างนี้เนี่ยแหมยืน ซี เอฟ หนึ่งร้อย นะครับแบบไม่ต้องกด Position Booster เลยนะครับ เดี๋ยวจับยืนให้ดูนะฮะปีกซ้ายตามตำแหน่งเนี่ย เก้าสิบเก้า นะฮะยืน ซี เอฟ ตัน หนึ่งร้อย นะครับ ใครชอบเอาโรนัลโดไปเล่นเป็น ซี เอฟ นะฮะต้องดูร่างนี้ก่อนนะครับถ้าเล่นหน้าต่ำเนี่ยจะ เก้าสิบหก นะครับ ถ้าปีกขวาก็ เก้าสิบสี่ ไม่เหมาะแล้วครับ สำหรับ cr7 ร่าง Featured Player เนี่ยผมเคยรีวิวไว้บ้างแล้วร่างก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่าร่างนี้เนี่ยยืน ซี เอฟ หนึ่งร้อย แบบนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยขอเน้นรีวิวที่ ซี เอฟ เลยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังนะครับ ร่างนี้เนี่ยเกมรุก เก้าสิบหก ball control การควบคุมบอล เก้าสิบห้า นะครับเลี้ยงบอล dribbling เก้าสิบสี่ เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำนะครับ เก้าสิบสาม นะครับส่งสั้นส่งยาว แปดสิบเจ็ด เท่ากัน สอง อย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาร่างนี้นะครับไปเปรียบเทียบค่าพลังกับร่างไอคอนด้วยนะโรนัลโดร่างไอคอนร่างแจกฟรีนะฮะดูซิว่าทั้งสองร่างเมื่อยืน ซี เอฟ เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม จบสกอร์ finishing ร่างนี้ เก้าสิบแปด นะถือว่าสูงนะครับเมื่อเทียบกับบางร่างนะครับแต่ว่าในทางตรงกันข้ามนะครับ heading ลูกโหม่งก็ เก้าสิบหก เนาะก็อาจจะน้อยกว่าบางร่างนะครับยิงลูกฟรีคิกก็ยังพอได้นะครับ แปดสิบแปด นะครับลูกปั่นไซส์ แปดสิบเจ็ด นะครับผมความเร็วเป็นยังไงฮะ ความเร็วสำหรับโรนัลโดร่างนี้นะฮะ speed เก้าสิบ นะครับ speed ต้น เก้าสิบเอ็ด นะครับอืมก็ถือว่าไม่ได้เร็วแต่ก็ไม่ได้เชื่องช้านะครับ Kicking Power เก้าสิบเจ็ด นะร่างนี้นะครับ พลังกระโดดจัมป์เก้าสิบเก้า เต็ม max นะฮะความแข็งแกร่งก็พอมีนะฮะ เก้าสิบสอง นะครับ balance ทรงตัว เก้าสิบ ความอึด เก้าสิบเอ็ด นะครับเท้าหลักของโรนัลโดแน่นอนครับเท้าขวานะฮะ และเท้าซ้ายก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยนะครับ สกิลก็เป็น pattern เดิมนะฮะ มี สิบ สกิล มีสกิลสับ สกิล defense cross over turn โรนัลโด chop นะครับ สกิล heading สกิลมง ยิงไกลก็มี long range shooting knuckle shot ก็ยังมีนะฮะ จบสกอร์ท่ายากๆ acrobatic finishing นะครับ first time shot ยิงจังหวะเดียว ยิงจุดโทษ ภาวะการเป็นผู้นำกัปตันทีมนะฮะ fighting spirit นะฮะ เลือดนักสู้นะครับ playing style ก็ยังเป็น prolific winger นะฮะ playing style จะเป็นปีกนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวหลักๆที่ ซี เอฟ นะฮะ Prolific Winger จะไม่แสดงผลที่ ซี เอฟ นะครับ ก็อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยมี featured player ออกมาบ่อยมากนะฮะ บ่อยจนไม่อยากนับแล้วนะฮะว่ากี่ร่าง <laughs> เยอะมาก เยอะมากจริงๆนะครับผม แต่ก็ มีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของ pattern ความสามารถของโรนัลโดนะครับ แต่ที่จะมารีวิวร่างนี้นะฮะ เพราะว่า หลักๆเลยนะฮะ ร่างนี้เนี่ยยืน ซี เอฟ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็จะมาเน้นๆยืน ซี เอฟ ทั้งคลิปเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่มีไอคอนโรนัลโดร่างแจกฟรีนะ ร่างนั้นผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ยืน ซี เอฟ ก็ดีเข้าท่าเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปรียบเทียบกันดูนะครับผม ค่าพลังด้านซ้ายมือคือ featured player ร่างที่กำลังรีวิวอยู่นี้นะครับ เป็นโรนัลโดร่างตัน เก้าสิบเก้า แต่ว่ายืน ซี เอฟ หนึ่งร้อย นะ ส่วนด้านขวามือนะฮะ เอ่อเป็นร่างไอคอนแจกฟรีนะครับผม บางคนมีบางคนก็ไม่มีนะ ถ้าเกิดใครเล่นใหม่ก็อาจจะไม่มีนะครับผม <laughs> ถ้าใครเล่นใหม่ก็ ลองดูร่างนี้กันไปนะ ร่าง featured player นะครับ ร่างไอคอนแจกฟรีเนี่ยตัน หนึ่งร้อย ก็จริงนะฮะ แต่ว่ายืน ซี เอฟ เนี่ย หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ หมายความว่าทั้งสองร่างเนี่ยยืน ซี เอฟ เข้าท่านะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็น Prolific Winger แล้วก็ตำแหน่งหลักจะเป็นปีกซ้ายนั่นเองนะครับ โอ้ จังหวะนี้ชอบมาก แตะลอดขาแล้วยิง <laughs> ดูว่าจังหวะคึงจังหวะ แตะพอดีดูมุมนี้ชัดเจนนะครับ แตะลอด <laughs> โอ้ย แล้วยิง สุดๆ ร่างไอคอนขวามือเนี่ยจะยืนเกมรุกดีกว่า เอ่อเลี้ยงบอลดีกว่าเล็กน้อยนะครับมงดีกว่าเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เรื่องของเอ่อเกมรับเนาะ แต่มันก็ไม่จำเป็นสำหรับ ซี เอฟ อยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ร่าง featured player ดีกว่าร่างไอคอน ร่างแจกฟรีตรงที่ยิงแรงกว่านะครับ Kicking Power เก้าสิบเจ็ด เลย แล้วมีความแข็งกว่านะ แข็ง เก้าสิบสอง นะฮะ ความแข็งแกร่งนะ อย่าคิดอย่างอื่นนะครับ ยิงลูกฟรีคิกดีกว่าเล็กน้อยนะครับ เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำก็ดีกว่านะครับ ส่วน skill pattern เนี่ยก็คล้ายๆกันนะ แตกต่างกันเล็กน้อยนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าร่างนี้เนี่ยยืน ซี เอฟ เข้าท่านะฮะ เข้าท่าเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงเนี่ยเป็นอาวุธหนักของโรนัลโดอยู่แล้ว การเล่นลูกอากาศเล่นลูกมงแบบนี้นะฮะ ก็สามารถเปิดมงได้นะครับสำหรับสายเปิดมง gaming นะฮะ เนี่ยครับ เข้าทำตุ้ม ยิงซ้ายได้ดีด้วยนะครับสำหรับโรนัลโดนะ ไม่ใช่ว่าต้องฝืนยิงขวานะครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนนะฮะ ค่อยๆจี้ไปทางซ้ายแล้ว chop เข้ามาครับ เป็น skill โรนัลโด chop นะ เล่นโรนัลโดต้อง chop ให้เป็นนะ <laughs> แล้วปั่น อาจจะมีค่าพลังการปั่นไม่สูงนะครับ แต่ก็ปั่นได้นะ ปั่นหนีมือพอได้นะครับ เพราะว่าระยะการยืนของ ซี เอฟ เนี่ยไม่ได้ยืนแบบ ห่างจากกรอบประตูมากนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะยืนใน กรอบเขตโทษหรือไม่ก็บริเวณหน้าหัวกะโหลกนะครับ เพราะฉะนั้นระยะการปั่นมันไม่ได้สูงมากนะครับ ไม่เหมือนกับมิดฟิลด์ที่จะต้องปั่นไกลๆนะ แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับสำหรับโรนัลโด ถ้าเกิดจะต้องยิงปั่นนะครับ ลูกเข้าฮอต ลูกยิง ลูกชาร์จ ลูก tap in ลูกมงนะฮะ โดยการเข้าทำจากด้านข้างแบบนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็มาตามนัดนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่จะเข้าฮอตอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเราเอา Prolific Winger ไปเล่นเป็น ซี เอฟ แบบนี้เนี่ย โรนัลโดจะกลายเป็น Off Style นะฮะ ก็คือไม่มีสไตล์เล่นณตำแหน่ง ซี เอฟ นั่นเองนะครับผม กลับกลายเป็นเรื่องดีสำหรับบางคนที่ชอบนะฮะ คือ เขาจะมีการเคลื่อนที่ที่เป็นกลางนะฮะ คือไม่ได้วิ่งหลอกวิ่งสอด หรือว่าวิ่งย้อนมารับบอลหรือวิ่งออกด้านข้างแบบใดแบบหนึ่งบ่อยจนเกินไปนะครับผม เพราะว่าเป็น off style คือก็มีบางครั้งแหละที่วิ่งลงต่ำมารับบอลอย่างจังหวะเนี้ยวิ่งย้อนกลับมารับบอลนะฮะ ไม่ใช่ว่า off style ไม่ย้อนเลยนะ ก็มีบ้างบางครั้งครับ แต่มันไม่ได้บ่อย ไม่ได้บ่อยเหมือน Target Man หรือว่าไม่ได้อยู่แต่ในกรอบเขตโทษเหมือน Fox in the Box นะฮะ คืออาจจะมีบ้างบางครั้งที่วิ่งลงมาต่ำวิ่งลงมาเชื่อมนะครับผม แต่ก็ ปนๆกันไปนะฮะ คือเคลื่อนที่เป็นกลางนั่นเองนะครับผมมันกลับกลายเป็นดีถ้าเกิดว่าเราเล่นสไตล์แบบบอลยัดนะ บอลยัดบอลชงเนี่ยเขาก็จะยืนอยู่ตรงกลางส่วนใหญ่นะครับผมทำให้คอยรับบอลดีนะฮะ ดูจังหวะนี้ชอบมากครับ โรนัลโด chop แล้วหวด สวยมาก เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครเล่นโรนัลโดต้องลองโรนัลโด chop ให้ได้ครับ ดูฮะหัก chop กลับเข้ามานะครับ แล้วซัดด้วยขวาการยิงระยะไกลก็เป็นจุดเด่นของโรนัลโดอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าร่างนี้เนี่ยจะไม่ได้โหดเท่ากับโดแดงในภาคก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ Kicking Power เก้าสิบเก้า เหมือนบางร่างนะครับ แต่ก็ขนาดนี้ก็ดีแล้วฮะ ก็ติดอาวุธได้นะครับสำหรับการยิงไกลนะฮะ ดูจังหวะยัดนะฮะ ยัดแล้วพลิกครับ เข้าขวาตุ้มสะใจครับเล่นแบบนี้ จ่ายยัดเข้ามาใช้จังหวะ ใช้ความแข็งแกร่งที่พอจะมีนะฮะ คือไม่ได้แข็งเท่าลูกากูนะ แต่ก็แข็งพอที่จะพลิกคึงแล้วก็ยิงระยะไกลได้ ตู้มอีกทีหนึ่งสะใจจริงๆ คือไม่ใช่ว่ายิงไกลได้อย่างเดียวนะ การแทงทะลุช่องการโยนจากด้านข้างนี่คือได้หมดนะครับ ผสมผสานกันได้หมดนะฮะ แต่ว่าเรื่องของ speed เนี่ยอาจจะไม่ใช่สาย สายสายความเร็วอะ แต่ไม่ได้เชื่องช้านะ แต่ก็จะไปวิ่งแข่งกับ กองหลังที่ค่าพลังสูงๆ แล้วก็เหลี่ยมดีๆเนี่ยลำบากเหมือนกันนะครับ ต้องอาศัยจังหวะลูกล่อลูกชนนิดนึงอ่ะ นี่ฮะวนไปวนมาวนครองบอลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางนะครับ จังหวะต่อเนื่องนะครับ คืนมาอีกทีหนึ่ง วนเข้าขวาตุ้ม จังหวะสปินแล้วก็คึงสวยมากลูกนี้ เล่นแบบผสมผสานกันไปนะ จะว่าสไตล์เหมือนเลวานพลิกยิงพลิกยิงบังพลิก ใช้จังหวะน้อยก็ไม่เชิงนั้นนะครับ คือก็ครองบอลได้ speed ก็พอมีดูฮะ จังหวะคึงแล้วยิงด้วยขวา สำหรับใครที่มีโรนัลโดร่างไอคอนร่างแจกฟรีที่ผมเปรียบเทียบค่าพลังให้เนี่ย ถ้า ชอบโรนัลโดมาเล่นเป็น ซี เอฟ นะฮะ ถ้า แบบวัดกันหมัดต่อหมัดนะ ร่างไอคอนเนี่ยยังไงก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วเมื่อยืน ซี เอฟ นะฮะ ค่าพลังก็สูงกว่านะครับผมถึงแม้ว่าร่างนี้จะยิงแรงกว่าเล็กน้อยนะครับผมแต่สำหรับผู้เล่นใหม่นะที่มาไม่ทันตอนโรนัลโดร่างแจกฟรีเนี่ย แล้วเปิดร่างนี้ได้นะ ถือว่าร่างนี้นะฮะยืน ซี เอฟ ดีนะฮะส่งท้ายภาคนะครับผมก็จะมีนักเตะค่าพลังสูงๆแบบนี้ออกมานะฮะ นี่คึงฮะ เป็นอีกลูกนี้ยังชอบเลยฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ยิงสวยๆ ยิงจังหวะดีๆ ได้หลายลูกนะครับสำหรับ Cristiano Ronaldo ร่าง featured player ร่างนี้นะฮะ ดูฮะคึงมา เข้าขวาแล้วตูม ส่วนการยิงฟรีคิกนะครับ จริงๆ ถ้าใช้โรนัลโดยิงแบบปั่นเนี่ย ก็ยิงได้นะครับ แต่ว่าเห็นบ่อยแล้วนะฮะ ก็เลยลองยิงแบบส่ายฮะ <laughs> knuckle ฟรีคิกนะครับ โอกาสที่จะเป็นประตูเนี่ยมีน้อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นประตูได้ก็สวยฮะ ถือว่าเป็นลูกเหนือนะครับ ลูกยิงแบบสายๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
And here's Cristiano Ronaldo. He's through now, is he? It's Cristiano Ronaldo! Well, that wasn't too dissimilar to the previous attempt. Juventus really are in the ascendancy here, and they know they have to register while.